นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะมาชื่นชมนายกเศรษฐาเนี่ยนะครับ <coughs> ใครจะว่าท่านยังไงก็ช่างนะครับแต่ผมชื่นชม คือท่านเรียกตำรวจไปเฉ่ง เรียกไปภาษาตำรวจเราเรียกว่าเรียกไปเฉ่ง เรื่องยาเสพติด เรื่องยาเสพติดนี่ ท่านเรียกพลตำรวจโทนายวัฒน์ พเดิมชิดแล้วก็ พันตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งรับผิดชอบงาน ป้องกันปราบปรามนะครับ การแบ่งงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับ อำนาจอยู่ที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ใครเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยอยู่ที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะแบ่งงานให้ทำนะครับ ท่านก็แบ่งให้ท่านพลเอกกิติรัตน์พันเพชรหรือท่านรองต่ายเนี่ยรับผิดชอบงานป้องกันปราบปราม ป้องกันปราบปรามนี่คือ อย่างนี้ครับเพื่อให้ชาวบ้านเข้าใจนะครับ ต้องป้องกันไม่ให้มีเหตุเกิด นะครับป้องกันไม่ให้มีเหตุเกิดนะครับป้องกันไม่ให้มีเหตุเกิด จะป้องกันเหตุโจรผู้ร้ายป้องกันเรื่องยาเสพติดป้องกันเรื่องการหลอกลวงฉ้อโกงการค้ามนุษย์ป้องกันไม่ให้มีเหตุเกิดถ้ามีเหตุเกิดก็ต้องเข้าทำการจับกุม ทันทีนะครับ แต่ถ้าเหตุเกิดไปแล้วเช่นมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นแล้วนะครับ อันนี้มาเข้าหน้างานฝ่าย สืบสวน ฝ่ายสืบสวนคือท่านผบ.ตร.แบ่งงานให้กับท่าน พลตำรวจ เอกธนา นะครับ ท่านพลตำรวจเอกธนานะครับ นี่รับผิดชอบหน้างานสืบสวนสอบสวนที่ท่านบิ๊กโจ๊กรับผิดชอบอยู่เก่านะครับ แล้วถ้าเป็นคดีก็ไปมีคนรับผิดชอบ งานสอบสวนอีกนะครับมีรับผิดชอบงานสอบสวนผมไม่ทราบว่างานสอบสวนนี่มอบท่าน พลเอกไกรบุญสวดทรง ซึ่งเป็นจเรตำรวจ หรือไปมอบใครไม่รู้นะฮะ ผมไม่รู้รายละเอียดครับมันยุคหลังๆเราก็เสียณมาหลายปีไงนะฮะแล้วก็มีงานบริหารนี่คือการแบ่งหน้างานนะครับ เมื่อวานเนี้ย ท่านนายกเศรษฐา เรียกไป นะครับ แล้วก็ บอกว่า จังหวัดกาญจนบุรี เป็นแหล่งระบาดยาเสพติดมากที่สุด โอ้ผมถูกใจท่านนะครับสะใจ แล้วก็ชื่นชมท่านนายกเศรษฐานะครับ คือหนึ่งเนี่ย แสดงว่าท่านนายกเนี่ยมองปัญหายาเสพติดเป็นเรื่องร้ายแรง และจะต้องดำเนินการเร่งด่วนซึ่งท่านก็ประกาศเป็นวาระแห่งชาติแล้ว และงานเนี้ย จะเริ่มดีขึ้นถ้าท่านนายกเศรษฐาซึ่งผมก็เรียกร้องมาหลายครั้งแล้วนะครับว่า ท่านต้องโดดลงมา บัญชาการด้วยตัวเองเพราะว่าท่านนายกเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกตร.มีอำนาจ ในการแต่งตั้งให้คุณให้โทษข้าราชการตำรวจได้ ตำรวจมันกลัว มันจะทำตามครับ และท่านก็ คุม กระทรวงกลาโหมด้วยกระทรวงกลาโหมท่านสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับแต่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยและพรรคการเมืองเดียวกันเนี่ยมันก็คุมกระทรวงกลาโหมด้วย และคุมกระทรวงสาธารณสุขด้วย ท่านนายกเดินมาถูกทางแล้วครับต้องเรียกไปเฉ่งอย่างนี้แหละครับ นะครับ เหตุการณ์มันจะดีขึ้นนะครับแล้วผมจะ เอารายละเอียดข้อเท็จจริง มาบอกกับทุกท่านให้ทราบนะครับว่า ทำไมท่านนายก ระบุมาเลยว่าเป็นจังหวัดกาญจนบุรี เป็นการระบาด ยาเสพติดมากที่สุดท่านนายกเข้าใจถูกแล้วครับ เป็นการนำเข้าที่มากที่สุดในประเทศไทย ไม่มีจุดไหนนะครับไม่ว่าจะที่เชียงรายที่พะเยาที่ทางอีสานทางแม่สอด อันนั้นจับได้10 ล้านเม็ด ระดับ10 ล้านเม็ดนะครับ ผมเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดและยิ่งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยผมเริ่มรับราชการถูกย้ายมาดำรงตำแหน่งที่กาญจนบุรีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2531 นะครับ แล้วก็รับราชการอยู่ถึงปี 2534 ก็ย้ายไปอยู่ประจวบสัก10 กว่าปี นะครับแล้วก็มาเป็นหัวหน้า มาเป็นผู้กำกับบ้านโป่งที่จังหวัดราชบุรีและไปเป็นหัวหน้าศูนย์สืบสวนสอบสวนภาค 7 ที่จังหวัดนครปฐมแต่คุมพื้นที่8จังหวัดนี่นะครับ และขึ้นมาเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเป็นรองผู้บัญชาการก็รับผิดชอบงานสืบสวนนะครับ สมัยผมเนี่ย ไม่มีนะครับ ไม่มีการนำเข้ายาเสพติดจากด่านเจดีย์3องค์เข้ามา แบบนี้สมัยนั้นเนี่ยยังสั่งของสั่งยาบ้ามาจากทางภาคเหนือ นะครับ อย่างภาคเหนือ โดยเฉพาะจากทางแม่สายและแม่สอดนะครับ สมัยผมนี่ไม่มี ไอ้ตัวการที่เอายาบ้าเข้ามาขายเนี่ย ผมรู้ชื่อรู้นามสกุลนะครับ ตอนนี้เขาเป็นผู้พัน ทหารอยู่ ผู้พันทหารอยู่ที่เจดีย์สามองค์ นี่ผมออกหมายจับเขาทั้งผัวทั้งเมียนะครับเขาเข้าประเทศไทยไม่ได้นะครับ <coughs> เจ็บไข้ได้ป่วยจะมารักษาตัวที่โรงพยาบาลสังขละบุรียังไม่ได้เลย นะครับเพราะผมจับ การจำหน่ายยาเสพติดได้ที่ไซโยก คือเขา เปิดบ่อนด้วยฝั่งเจดีย์สามองค์นะครับ เปิดบ่อนการพนันด้วยคือ ผมห้ามเปิดบ่อนการ นะครับ เปิดบ่อนที่เจดีย์สามองค์พื้นที่เจดีย์สามองค์เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวนะฮะผมปิดเสียงก่อนนะครับมีคนโทรเข้ามา พื้นที่เจดีย์สามองค์เนี่ย ท่านเอานิ้วชี้ขึ้นมาตั้งอย่างนี้นะครับ แผนที่ประเทศไทยเนี่ย จะยื่นเป็นรูปนิ้วชี้ไปครับ ยื่นไปในพม่าครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานิ้วก็จะมีฝั่งซ้ายนี่จะมอญดูแล ฝั่งขวาจะเป็นกะเหรี่ยงนะครับแต่เดิมเนี่ยเป็นกะเหรี่ยง KNU อย่างเดียวขึ้นการบังคับบัญชากับท่านนายพลโบเมียนะครับ ในเขตพื้นที่นี้ สมัยผมนั่นก็จะขึ้นการบังคับบัญชากับท่านพลตรีโอลิเวอร์ นะครับ เขาเรียกกองพลที่6มั้งครับทางแม่สอดเป็นกองพลที่5ผมก็ไม่รู้เขาแบ่งกันยังไงนะครับ พวกนี้ยังผลิตยาเสพติดไม่เป็นนะครับแต่เริ่มเปิดบ่อน เพราะผมไม่ให้มีเปิดบ่อนในเขตพื้นที่รับผิดชอบผมจังหวัดกาญจนบุรีมันก็แอบไปเล่นฝั่งโน้นครับ ถ้าข้ามฝั่งตรงปลายนิ้วไปนี่จะเป็นตลาดใหญ่มากเจริญกว่าสังขละบุรีอีกนะครับเจริญกว่าสังขละบุรีอีกนะครับ ตรงนั้นเป็นพื้นที่รับผิดชอบของทหารเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ พื้นที่รับผิดชอบของทหารเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ กองกำลังสุรศรีรับผิดชอบอยู่ไปคนไทยข้ามไปมันบอกไปเที่ยวตลาดมันก็ไปเล่นกันไม่มีการแพร่ระบาดยาเสพติดมากอย่างนี้นะครับก็มีขายกันระดับ100 เม็ด200 เม็ดนะครับ 1,000 เม็ด แล้ว ผมมาเป็นผู้บัญชาการยาเสพติดจนถึงวันที่30 กันยา ปี59ผมก็มาทลายระดับเป็นแสนเม็ดนะครับ และตัวแสบๆเนี่ยเราก็ช่วยเหลือจับกลุ่มไปสะเดาะเคราะห์ไปอะไรไปเงียบสถานการณ์เงียบ ตัวการใหญ่ที่ เคยมาค้ายาและเป็นผู้พันทหารอยู่ทางตรงเจดีย์3 องค์นะครับ โดนหมายจับ เข้าประเทศไทยไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยมารักษาไม่ได้ เหตุการณ์ก็เงียบสงบ แต่พอผมเกษียณมาแล้วเนี่ยผมเป็นเพียงชาวบ้านคนหนึ่งครับ ถึงแม้ว่าจะใช้ชีวิตอยู่จังหวัดกาญจนบุรี ผมก็เป็นตาแก่คนหนึ่งที่ทำอาชีพแค่เปิดร้านอาหารขายกาแฟ ทำสวนยาง ขายเงาะขายทุเรียนขายส้ม ผมทำมาหากินอย่างนี้ผมไม่ได้มีอำนาจวาสนาจะไปสั่งการอะไร ตำรวจที่ย้ายมารุ่นใหม่ผมก็ไม่รู้จัก แต่กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีครับ คือกองกำลัง ทหารเนี่ยกองกำลังผาเมืองเนี่ย ผมไม่รู้ชื่อ ผู้รับผิดชอบผบ.กองกำลังผาเมืองปัจจุบันเนี่ย ทำงานดีมากครับนายทหารท่านนี้พลตรีอะไรหรือพันเอกอะไรผมไม่รู้นะครับผมเกษียณมาหลายปีแล้วนะถ้าเมื่อก่อนก็จะสนิทสนมกันนะครับ และเขาทำงานแรงครับ ทำงานดีแรงและเฉียบขาดผมชื่นชมทหารนะครับ มีการไปดัก ซุ่มโจมตี คาราวานขนยาเสพติดตายตั้ง 20-30 ศพ นะครับ มันกลัวครับ หงอเลย ไม่กล้าตอนนี้ใครจะขนยาเสพติดเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมาหาคนไทย คนเขาเรียกคนอะไรคนเมืองนะฮะที่มีไอ้นั่น เป็นชาวเขาบ้างอะไรบ้างเมื่อมาจ้างที 3,000 5,000 นะครับให้ไป เป้ ไปสะพายเนี่ยครับสะพาย มันจะมีเป้แบบเขาเรียกเป้เขมรนะฮะ ใส่ได้ยาเสพติดได้ 200,000 เม็ดก็จ้างสะพายแล้วแอบเดินลัดเลาะมา แล้วมีแจกอาวุธเพื่อให้คุ้มกันคาราวาน ทหารเขาก็ไปดักแอมบูช